One News ตรงไปตรงมา
เดี๋ยวมาดูเรื่องของฟุตบอลกันบ้างนะคะ เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะมีฟุตบอลหลายรายการด้วยกันนะคะ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยสร้างผลงานยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
คว้าแชมป์นะคะในรายการอาเซียนได้สำเร็จนะคะ หลังจากที่เอาชนะเมียนมา3-2 ขณะที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก็แข่งขันกันอย่างสนุกด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ถล่ม TOT SC ไป 4-0 เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงซัลโวบอลไทยกันครับ
ซัลโวบอลไทยรายสัปดาห์ครบทุกลีกครบทุกภูมิภาคเริ่มที่ผลงานของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2015 ที่ประเทศเวียดนามแข้งสาวไทยพบกับเมียนมาเริ่มเกมนาทีที่ 35 กาญจนาสังเงินยิงให้ไทยนำก่อน 1-0 และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาทีที่ 54 เมียนมาตามตีเสมอ 1-1 จากการชาร์จของคิมโมไว แต่ทว่านาทีที่ 64 ไทยนำอีกครั้ง 2-1 นิสาร่มเย็นโขกเข้าไป และ 6 นาทีต่อมาไทยหนีห่างเป็น 3-1 รัติการทองสมบัติหลุดเข้าไปยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเมียนมาเข้าไป แต่เมียนมาก็ไม่ยอมง่ายๆไล่มา 2-3 จากการยิงของวินเทียนกิตตุนเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมสาวไทยเอาชนะเมียนมาไป 3-2 คว้าแชมป์อาเซียน 2015 ได้สำเร็จถือเป็นสมัยที่ 2 หลังจากเคยคว้าแชมป์สมัยแรกเมื่อปี 2011 มาที่ฟุตบอลไทยลีกจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเยือน TOTSC เกมนี้ปราสาทสายฟ้าโชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกมาตัดสายฮัลโหลถึงถิ่นแบบไม่ไว้หน้า 4-0 เดียโก้หลุยส์ซานโตยิงจุดโทษให้บุรีรัมย์นำ 1-0 ครึ่งหลังบุรีรัมย์มายิงเพิ่มอีก 3 ลูกรวดธีราทรบุญมาทันซัดเต็มข้อนาทีที่ 52 ลูกที่ 3 หลุยส์ซานโตโชว์เดี่ยวซัดด้วยซ้ายตุงตะข่ายเข้าไปในนาทีที่ 70 และปิดท้ายลูกที่ 4 นาทีที่ 84 จากจังหวะหลุดเดี่ยวของกิวิโตมาเชน่าจบเกมบุรีรัมย์บุกชนะ TOT 4-0 เก็บ 3 แต้มพร้อมนำเป็นจ่าฝูงต่อไป อีกคู่ดาร์บี้ดากอนแมตช์ราชันมังกรราชบุรี FC เปิดสนามรับมังกรไฟ BC เทโรศาสนะ เกมนี้สู้กันสนุกสูสีแต่มีประตูเดียวทั้งเกมในนาทีที่ 6 จากความยอดเยี่ยมของกองหลังราชบุรี FC ชุมพลบัวงามลากจากแดนตัวเองก่อนซัดเลียดเข้าไปอย่างสวยงามและเป็นประตูชัยให้ราชบุรีเฉือนชนะ BC เทโรศาสนะ 1-0 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ ส่วนผลคู่อื่นชลบุรี FC เสมอกับศรีสะเกษ FC 1-1 เชียงรายยูไนเต็ดแพ้เมืองทองยูไนเต็ด1-2 ราชนาวี FC เสมอกับสุพรรณบุรี FC 1-1 แบงคอกยูไนเต็ดชนะการท่าเรือ FC 2-0 อาร์มี่ยูไนเต็ดชนะสระบุรี FC 4-2 ชัยนาทฮอนบิลเสมอบางกอกกล๊าส 1-1 และโอสถสภา M150 เอาชนะนครราชสีมา FC 2-1 ต่อที่ฟุตบอลลีกภูมิภาคเริ่มที่ภาคอีสานกับดาร์บี้แมตช์เมืองขอนแก่น เจ้าถิ่นขอนแก่น FC เสื้อเหลืองยังไม่แพ้ใคร 11 นัด รับจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับ 2 ท่ามกลางกองเชียร์ชาวหมอแคน 6,843 คนนั่นสนามอบจ.ขอนแก่น นาทีที่ 39 ขอนแก่นขึ้นนำ 1-0 จากลูกฟรีคิก อิสระพงษ์ลิละครหม่งเข้าไปตรงตาข่าย และเป็นสกอร์เดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มมาแค่ 3 นาทีสมาเอลคัวคูยิงจังหวะแรกไปชนเสา ก่อนตามซ้ำเข้าไปช่วยให้ขอนแก่นหนีห่างเป็น 2-0 จากนั้นเกมสนุกมีโอกาสหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายบอลไปชนเสา จบเกมขอนแก่น FC แพ้ครั้งแรกของฤดูกาลต่อน้องใหม่ขอนแก่นยูไนเต็ด 0-2 ลงไปที่ภาคใต้เรือขุนมหาการพังงา FC เปิดบ้านพบกับระนองยูไนเต็ด เกมนี้เจ้าถิ่นเหนือกว่าอย่างชัดเจนเอาชนะไปสบายๆ 2-0 โดยพังงาได้ประตูจากราวุธธีระจำนงจากลูกฟรีคิกในนาทีที่ 36 และอีกลูกได้จากการโหม่งของเจนทานอามาชิ แถมเกมนี้ทีมเยือนระนองเหลือผู้เล่น 10 คนเมื่อเจแปนแซ่อั้งโดนใบแดงในนาทีที่ 83 หมดเวลาการแข่งขันพังงา FC เอาชนะระนองยูไนเต็ดไป 2-0 ปิดท้ายกับสีสันกองเชียร์แฟนคลับสุพรรณบุรี FC กับลีลาการเชียร์เรียกได้ว่าคนเดียวก็มันได้ ทั้งหมดนี้คือความมันของฟุตบอลไทยกับซัลโวบอลไทย เรวัฒน์แสนเพชรรายงาน
One News ตรงไปตรงมา